สวัสดีครับ สวัสดี วันอังคารนะครับ วันนี้ก็ มีนัดที่ สนามฟุตบอลนะครับ ขุนหาญอารีนาครับ มาออกกำลังกายเช่นเดิมครับ มาเตะฟุตบอลนะครับ เล่นฟุตบอลครับ เพื่อสุขภาพ นะครับ เพื่อสุขภาพเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เพื่อสุขภาพจิตนะครับ ก็ได้เตะบอลลงทีมครับ บอลเดินสายซีวิไลครับนะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมาพักนะครับ ออกมาพักเพราะว่าเล่นนานครับ แบ่งกันเล่นแบ่งกันออกกำลังกายนะครับ แบ่งปันความสุข อ่า แบ่งกันเล่นนะครับ ทุกคนจะได้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับ ครับ บรรยากาศครับบอลครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ออกมาพักครับล้อเปลี่ยนครับนี่ ตอนนี้ก็ได้เหงื่อครับ ได้ขับของเสียออกจากร่างกายนะครับ ออกทางเหงื่อนะครับ สุขภาพเริ่มดีครับ ถ้าออกเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ระบบหายใจเริ่มดีนะครับ น้ำหนักก็ น้ำหนักก็ลดนะครับ ไม่ไม่เยอะแต่ก็รู้สึกเบาตัวนะครับ การออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ การ การที่เราทำงาน เราก็ ไม่ค่อยจะเหนื่อยไวนะครับนะครับ เพราะว่าเราออกกำลังกายทุกวันนะครับ เพราะว่าร่างกายเราเริ่มแข็งแรงนะครับ หัวใจเราก็ เต้นน้อยครั้ง น้อยครั้งครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนครับ หัวใจจะเต้น เต้นเร็วเต้นแรงครับนะพอเรามาออก กำลังกายเราหัวใจเราก็จะเต้น น้อยครั้งลงครับต่อนาทีนะครับ ร่างกายก็ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แม่นยำนะครับ เพราะเราออกกำลังกายประจำนะครับ ก็ขอเชิญชวน พี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอานะครับ ก็มาออกกำลังกายนะครับ ด้วยการเดินการวิ่งการจ็อกนะครับ เบาๆให้เหงื่อออกครับ ระบบไหลเวียนเลือดก็จะดีนะครับ ก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใน มี ภูมิต้านทานไม่ให้เกิด โรคต่างๆ ได้ง่ายนะครับ เพราะเรามีภูมิคุ้มกันนะครับ เนี่ยครับผมก็ขอทำคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีสาระ ดีๆก็จะมาบอกเล่า กันอีกนะครับ แต่ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ